เฮ้ยเธอ มีร้าน Robux ดีๆ แนะนำบ้างไหมอะ
นี่เลยร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้มไม่ว่าจะเป็นระบบกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี พี Server ก็มีหมดเลยนะ และยังมีบริการกด game pass กับเพจ All Star และยังมีบริการรับฟาร์มอีกมากมาย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม
หูยโคตรคุ้ม อย่าลืมมาเติมกันด้วยนะเด็กๆ
เฮ้ สวัสดีชาวเทคนิคไมโลเทคโนโอวันตินทุกคนนะครับ ก็มาอยู่กับผมนะครับผม Diw tv นะครับผมนะ วันนี้ก็มาอยู่ในใน map นะครับผม Last Pirates กันอีกแล้วนะครับทุกคนหรือว่า Last P นั่นเองนะครับทุกคนวันนี้นะผมก็จะมาตามสัญญานะที่แบบเออแบบว่าพี่ครับพี่ครับสอนทำไฟตื่นหน่อยครับพี่เห็นมึงบอกจะทำมานานแล้วมึงไม่ทำเลย อะไรอย่างงี้นะโอเคก็วันนี้นะทุกคนนะครับผมก็จะมาสอนทำไฟตื่นนั่นเองนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเจ้าไฟตื่นเนี่ยทุกคนเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับผมโอเคทุกคนก่อนที่คนจะไปรับชมคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะใครที่กดแล้วขอบคุณมากเลยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่าเทคนิคต่างๆแล้วก็ทดสอบสังคมอะไรเงี้ยคลิปฮาๆบันเทิงเนาะฝากกดไว้ด้วยทุกคนโอเคใครที่กดแล้วก็รับชมคลิปกันเลยนะครับผมโอเคทุกคนไปกันเลยมาทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเริ่มสอนทำกันเลยดีกว่านะฮะโอเคก็ผมแนะนำนะก็คือต้องมีเจ้าผลเมลาก่อนนะครับโอเคทุกคนเราต้องมีเจ้าผลเมลาก่อนนะโอเคแล้วเราคราวนี้เราทุกคนนะเออเราให้บินไปที่เกาะนะครับผมนี่เกาะไฟนี่ทุกคนจะอยู่อ่าทางด้านเกาะหลังเกาะกันแรกเลยนะบินไปนะครับใช้ผลไฟนี่แหละบินไปครับน้องๆนี่บินไปเลยเป็นไงอ๋อไอรอนแมนมาแล้วจ้า <laughs> บินมาเลยนะครับเออบินมาเลยอ่าเราบินมาถึงแล้วนะครับเออนี่เรามาถึงเกาะนี้แล้วเนาะนี่ยังไงทุกคนนี่ครับเกาะนี้นะโอเคทุกคนเราก็จะไปจุดที่ทำผลตื่นเลยนะฮะก็คือนะผมให้ทุกคนนะครับผมเดี๋ยวผมขอทวงก่อนเนาะเออน่าจะตรงนี้นะเออนะครับทุกคนบินมาเว้ยบินมานะครับผมนี่บินมาด้านหลังตรงนี้นะครับอ่าเอ้ยเดี๋ยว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 ก่อนที่ทุกคนจะทำเนี่ยทุกคนต้องตีบอสไฟก่อนนะครับผมว่าตีทำทำอะไรนะก็คือทุกคนต้องตีหาเจ้าลูกแก้วนี้ครับผมนี่ไอ้ flame อะไรอันนี้นะ flame ออ flame โอลีโอลีอะไรเนี่ยนะครับต้องหามาก่อนนะครับผมผมอ่านผิดขออภัยนะผมยิ่งโง่ๆคิดอยู่นะก็คือเจ้าอันนี้นะครับทุกคนก็คือว่าเราต้องตีบอสไฟตรงนี้เห็นไหมครับเจ้าตัวนั้นนะทุกคนนะก็คือว่าบอสไฟเนี่ยจะเกิดนะครับผมทุกๆสิบห้านาทีนะครับผมแล้วก็โอกาส drop เจ้าลูกแก้วนี้เนี่ยคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หากันให้ได้นะตีเจ้าตัวนี้ไปเรื่อยๆนะ on สิบห้านาทีก็เกิดทีนึงนะโอเคพอได้แล้วทุกคนน่าจะบินมาหลังตรงนี้นะผมจำไม่ผิดนะครับอ่าคือบินมาเลยนะบินมาเลยนะครับปรึ๊บแล้วก็ตรงนี้ครับลงมาตรงนี้ฟรึบอ่าแล้วก็จะมีประตูเข้าไปตรงนี้ทุกคนนี่พอเข้ามาครับเราก็จะเจอเจ้าอมองอาร์ที่กำลังแปลงร่างซูเปอร์ไซย่าอยู่นะผมเฮ้ยจ๋อ เอาไม่ใช่นะ <laughs> คนละเรื่อง อันนี้เป็นเจ้าอมองอัตนะครับในเกมอมองอัตเนาะโอเคทุกคนเราก็จะทำการกดไปที่มันนะครับคือว่าการที่ทุกคนเนี่ยนะครับผมจะทำเจ้าไฟ Awake ได้ทุกคนคือทุกคนต้องมีเลเวลอยู่ที่สามร้อยนะต้องมีเลเวลอยู่ที่สามร้อยแล้วก็มีผลเมลาเมลาโนมีนะครับแล้วก็มีเงินเนี่ยนะครับจำนวน สองจุดห้า เอ็ม นะครับหรือว่าสองล้านห้าเบรีนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องมี flame โอลี่อย่างที่ผมบอก flame โอลีอะไรเนี่ยหรือมัน flame โออะไรผมอ่านนั่นแหละนะครับอืมก็ต้องมีที่หาจากบอสไฟนะโอเคทุกคนพอเราเนี่ยข้อเสนอที่เขาทำบอกมาเนี่ยทุกคนหรืออะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ quest ของเขาเนี่ยเออ ที่เขาบอกมานะครับครบแล้วทุกคนให้กดนี่ไปเลยนี่กดไปปุ๊บทุกคนผมก็จะได้เจ้าเมละนะครับผมเออเมละ Awakening มานะครับผมเออโคตรเท่นี่ครับผมได้มาแล้วนะตอนนี้ผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ skill กันเลยเดี๋ยวจะรีวิวนะฮะโอเค skill ตัว Z นะครับผมทุกคนนี่ฟลืบปุ๊บนี่อุ้ยเป็นนกฟินิกนะเป็นเหมือนนกฟินิกครับแต่มันไม่ใช่ทุกคนมันเรียกว่า Fire Bird นะหรือนกไฟนั่นเองนะครับเป็นเหมือนนกฟินิกเลยโคตรสวยทุกคนดูดิต่อไปนะ Fire Tornado ครับหรือไฟทอร์นาโดนั่นเองดูทุกคนโอ้โหโคตรอลังการผมบอกให้ทุกคนอลังการจะจัดเลยแบบใหญ่มากนะครับผมมันหมายถึงทอร์นาโดนะครับลองดูอีกรอบลองดูอีกรอบฟรึบนี่โคตรเลท่อเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยว skill บินค่อยรีวิวเราไปดู skill V กันนะครับเป็น fireball นะครับผม fireball ฟรึบนะครับนี่ก็จะเรียกลูกบอลเกนกิ <laughs> ลูกบอลเกนกิไฟนะครับผมออกมานะฮะเออก็ลูกบอลไฟครับแล้วก็โยนไปฟรึบอย่างนี้แล้วระเบิดออกตูมเฮ้ยเท่เท่เท่ทุกคนโคตรเท่เลยนะครับผมเออนี่ครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดู skill บินกันนะผมตัว C ฟรึบ นี่ทุกคนโอ้โหคนนี้นะทุกคนครับค่อนข้างที่จะบินแบบว่าไวมากๆเลยนะครับผมคือบินโคตรไวทุกคนดูดิโอ้โห บินไวจัดไวจัดครับดูดิแป๊บคือแป๊บเดียวแบบไปเกาะนู้นเกาะนี้แล้วอะคือแบบชอบผลนี้อะนะบินไวกว่าแสงอีกนะครับผมมันไวกว่าอยู่แล้วนะครับผมว่าแน่นอนเลยดูจากทรงพระรัตนตรัยแล้วนะครับแรงกว่าแน่นอนนะครับเร็วกว่าด้วยโอเคนี่ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาลองกับมอนดูเนาะนี่ครับอันแรก ชูแวบอ้าววอดนกกูไปไหนเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคฟรึบนี่เป็นไงทุกคนไม่โดนครับ <laughs> เอ้ยโดนโดนโดนแรงระเบิดและโดนอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมขอเล็งนกต่ำๆหน่อยแล้วกันนะเล็งนกต่ำๆหน่อยฟรึบนี่ประมาณนี้นะโอเคทุกคนต่อไปก็เป็นไฟทอร์นาโดนะครับเราจะลองกลางวงเลยจะโดนไหมครับฟรึบฟรึบเป็นไงครับไม่โดนใครเลยเยี่ยมไปเลย <laughs> ไม่โดนใครเลยเย็ดเข้นะครับเออไม่โดนใครเลยทุกคนน่าจะเป็นวงแบบว่าประมาณที่มันเป็นแค่ทอร์นาโดนะครับอืมเนี่ยประมาณนี้หรือเปล่านะครับเออที่อยู่ตรงทอร์นาโดเนาะโอเคต่อไปตัว V นะครับผมนี่เราจะมาดูกันครับว่านี้ใหญ่หรือเปล่านะครับผมวงกว้างเดี๋ยวปาลงตรงกลางเลยปึ๊บอุ้ยโคตรกว้างทุกคนเอ้ย skill fireball กว้างกว้างจริงกว้างจริงไอดิวยอมรับ motherfucker โคตรกว้างทุกคนครับกว้างจัดเลยอะเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวนะฮะเออ skill นี้เฟี้ยวเฟี้ยวโอเคทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนเนี่ยก็จะข้อเสนอของการทำนะครับไฟ Awake หวังว่าทุกคนจะผ่านนะฮะโอเควิธีก็มีประมาณนี้เลยทุกคนครับง่ายมากๆแล้วทุกคนมีอุปกรณ์ของมันนะครับแต่มันจะยากตรงที่หาอุปกรณ์มันนี่แหละนะครับเวลสามร้อยไม่เท่าไหร่เงินสองล้านห้าไม่เท่าไหร่ครับแต่มันยากไอ้ตรงไอ้ที่ต้องหาไอ้ flame อะไรนั่นนะครับทุกคนเพราะว่ามันหายากมากๆนะทุกคน ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนั้นผมตีนะตีบอสตัวเดียวนี่คือได้เลยครับแล้วคือเจ้าไอ้ flame อะไรตัวเนี้ยทุกคนครับมันไม่หายนะเวลาออกเซิร์ฟถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับให้ผมด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะก็วันนี้ไปแล้วทุกคนกดไลค์ถึงห้าร้อยนะทุกคนก็เจอกันคลิปหน้านี่ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม